สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเฟซบุ๊กกับแม่ตั๊กจะมาร้องเพลงเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์คาเชคาคาเช เอ้หมด วันนี้เราจะมาเล่นเกมทายปัญหาสัตว์กันนะคะ ถ้า NongBook ตอบได้แม่จะมีทะเดนสติกเกอร์ให้ติดแปะตรงนี้ว่าน้องเฟซบุ๊กได้กี่สติกเกอร์เริ่มกันเลย
Okay.
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์คาเชคาน้องหยิบเลย เอาหยิบหนึ่งตัว ตัวอะไรครับ
ฮิปโปหน่อยน้ำ
ฮิปโปอยู่ในน้ำนี่ครับเฟซบุ๊กได้ฮิปโปตอบถูกไปหนึ่งตัว
Okay.
เอาไปเลยครับสติกเกอร์ท่าแดนน้องแปะน้องแปะแปะกระดานหนูเนี่ยหนูได้กี่ตัว ต่อไป เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์หนู ห้ามแอบมองนะครับ ตัวอะไรครับ
เสือ
เสือภาษาอังกฤษเรียกว่า tiger นี่เหมือนเราเลยบุ๊ก
Okay.
เสือแม่กับลูก เย้ เอาไปเลยครับ สติกเกอร์ เอาไปแปะเลยแปะ เย้ ต่อไปให้มันยืนหน่อย บุ๊ก เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์โอ้ตัวอะไรครับ
วัว
ภาษาอังกฤษเรียกว่า หมู ไม่ใช่ คาวบัว ต่อไป ได้สติกเกอร์อีกแล้ว เย้ แปะแปะแปะ แปะตรงนี้ เย้ ต่อไปครับ ถ้าบุ๊กได้10ตัว บุ๊กจะได้ของเล่น เย้ โอ้โอ้อะไรอะอะไรอะอะไรอะเด็กๆ ว้าว ตัวอะไรครับ ว้าว โอ้ยังฉันคือ
ไดโนเสาร์
รัดไดโนเสารัสเร็ก น้องเอาไปเลยครับ เจ้าหมาหนึ่งตัว ต่อไป ตึง ตึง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 ว้าว อันนี้อะไรครับ
วาง
กวางเดีย เย่ยืนเจ้ากวางยืน เอาไปเลยนะครับหนึ่งสติกเกอร์ เย่
เย้
เย่ ตึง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 เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์โอ้โอ้ โอ้ยตัวอะไรครับ
วู
tiger อีกแล้ว
้
โอ้มันมีสองตัวนะเด็กๆ มี tiger กับเสือดาวจากัว ว้าว เอาไปเลยครับ แปะเลยครับตึงได้กี่ตัวแล้วบุ๊กนับดูสิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
<laughs> ยังไม่ถึง ว้าว ตัวอะไรครับ
ช้าง
ช้างภาษาอังกฤษเรียกว่า
Elephant
elephant ถูกต้องเก่งมาก ไปเลย ฉันขี่ม้าหมุนวู้ฮู้ ม้าหมุนอ้ายเวียนหัวนะบุ๊กโอ้ย ทีเล็กตายเลย ต่อไปยังไม่หมดนะครับ เราจะให้ดูทุกตัวเลย แต่ถ้าบุ๊กตอบได้10ตัวก็ได้ของเล่นไปเลย โอ้โอ้ตัวอะไรอะเด็กๆท่าดา ว้ายตัวอะไรลูก
แล้ว
จีราฟเก่งมากว้าวจีราฟแม่ ไปเลย เย่สิหนึ่งสองสามเย
เย้
่ ต่อไปตัวอะไรนะ ว้าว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 ตัวอะไรลูกโอ้โอ้โอ้
อะไร
เออเลย
อะไร
แตกราวเลย zebra ม้าลายถูกต้อง เอาไปเลย zebra มีสองตัวด้วย นี่ไง มี zebra สองตัว วู้ฮู้ จุ๊บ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  อันนี้วัวแม่กับลูกจุ๊บกัน เหมือนแม่กับบุ๊กเลย จีราฟก็มีสองตัวท่าดา เฟซบุ๊กเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
โอ้
ว้าว lion สิงอะไร
สิงโต
ใช่แล้ว ต่อไป เมาคีล่าสัตว์ โอ้โอ้อะไรอะเฟซบุ๊ก ม้าภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ
มา
<laughs> Horse ม้า เย่มีม้าลายกับม้าไม่ลายครับ <laughs> เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ว้าวอะไรอะกวางอีกแล้ว แต่เขาไม่เหมือนกันไม่รู้ชื่ออะไร อันนี้เอาไปอีกหนึ่งสติกเกอร์ครับ เย้ ฉันขอนอนตรงนี้แล้วกันนะ แปะแปะ เย่ เมาคีล่าสัตว์ ว้าว อันนี้อะไรคะเฟซบุ๊ก
พี่หมี
พี่หมีขาวเหรอ
หมี
แบหมี หมีขั้วโลก เอาไปเลยหนึ่งดา วสติกเกอร์เย่ ไป เอามันลงมานะครับซุป ไปต่อไป ตัวอะไรอย่าแอบดูสิทำไมมาคีล่าสัตว์กัน อุ๊ย
นะ
หางอะไรอ่ะอุ๊ย
อุ๊ย
อุ๊ย ตัวอะไรครับว้าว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 ตัวอะไรลูก
ว้า ไดโนเสาร์
คออะไรครับ
ตัวยาว
โอ้ยาวยังไงคอดูสิยืดคอสิ ยืด ยืดเอาไปเลยครับหนึ่งสติกเกอร์เย้ ได้หมดแล้วครับ นี่ตัวอะไรครับ
อู้
วู้
แล่น
แรดแรดถูกต้อง
แล่น มันอยู่ตรงนี้สิ
ว้าว ว้าวช้างไหนเพื่อนมัน แม่ช้างเหมือนกันเลย อุ้ย
อุ้ย
ตัวอะไรอะ
คิงคอง
คิงคอง <laughs> ไหนคิงคองทำไงครับ ให้เพื่อนดูสิ
คิงคอง
นี่ไงคิงคอง มันโชว์ก้นด้วยอ่ะ <laughs> เฮ้ย
อุ้ย
ว้าวเฟซบุ๊กเธอได้สติกเกอร์เยอะเลยอ่ะเธอเก่งจังขอแอบดูก่อน ใกล้หมดแล้วห้ามแอบดูนะ ว้าวตัวอะไรครับว้าน้องได้แกะเอาไปเลยครับหนึ่งกะโหลก เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ อุ๊ยอะไรครับ
เป็ด
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
ดา
ดักเป็ดกับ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 
ดาเป็ด ดา
ต่อไป ใกล้หมดละอุ๊ยตัวอะไรลูก
ลูกเจี๊ยบ
ลูกเจี๊ยบน้องตอบได้อ่ะแปะแปะ แปะทีละอัน
โอ๊ย
โอ้ เยอะเลยน้องได้สติกเกอร์เยอะเลย อันสุดท้ายแล้วเด็กๆโอ้ เฮ้ย ตัวอะไรครับ
ม้าน้ำ
ม้าน้ำเขาเรียกว่า seahorse
ม้าน้ำ
ฉันอยู่ในทะเลตัวเดียวเลยไม่มีเพื่อนเลยนะสงสารอ่ะเย้เฟซบุ๊กเก่งมากเลยเอาไปเลยครับ เย้น้องบุ๊กได้กี่ตัวครับนะดูสิ
เย้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23
อันนี้คือที่น้องบุ๊กทำได้นะคะ ว้าววันนี้สวัสดีค่ะ
วันนี้ผม ลานะคะ ลืมกดติดตามผมด้วยนะคะ บ๊ายบาย